โอ้ใส่เบ็ดไว้แท้ น้ำมาวันเดียวนะ เฮ้ย น้ำมาวันเดียวใส่เบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ้องปลายและไม่ปองไม่ปลายจุกะแมวบอมบนครุบครุบคะเนียเหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิมเอ้าไม่ได้เจอกันหลายวัน อ่ะเหมือนเดิมนี่เดี๋ยวไอ้ มาดูเบ็ดเอ๊ะใส่เบ็ดแล้วนี่เหยื่ออะไร ดูเหยื่ออะไรดูเหยื่ออะไร โอ้เหยื่อไส้เดือนดินี่ เหยื่อไส้เดือนเหยื่อครอบจักรวาลได้นี่ เอ๊ะ เดี๋ยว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  ตามติดตามติดพี่น้องตามติดเดินไปไงนี่ เดินไปไงนี่ วับ วับ เฮ้ยอันนี้เบ็ดจม เฮ้ย เบ็ดใครนี่จม เออ ไม่กินพี่น้องไม่กิน ไปดูกันเลยพี่น้องเอ้ยดูกันเลย ไป ตามติดชีวิตนายพรานน่ะ ทุ่งนาบ้านเราพี่น้องเอ้ยฝนตกมาวันเดียวใส่เบ็ดแล้วดู แรงไม่แรงเอาดูอะแรงไม่แรงเอาเออ ดู ดูพี่น้อง แรงไม่แรงเอาคิดว่า <coughs> จนจับอึ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย จนจับอึ่งใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้ ใครมาถากอะไรนี่ เจ้าของนามั้งนี่ เออ สั่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้เอาไอ้ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอากันสะบัดมาเนี่ย จนได้ใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยถังนี้ฝั่งนี้ยังแห้งอยู่ดิ ตัวนี้ได้ใส่เบ็ดเลยอ่ะ เออ ของแท้พี่น้องเอ้ยของแท้ของแท้ของแท้แท้หวะ ใส่กี่หลัง สามสิบเพิ่นวะ เอาแค่สองบิงนี่ก็คักแล้วแหละ ใส่กี่หลังนะ
สามสิบหลัง
สามสิบโอ้โห
ต้องใส่เยอะ
ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะ ติดตามด้วยนะครับ พี่น้องเอ้ย เอทวีสวนเกษตรกลางนาทีมงานของเอทวีสวนเกษตรกลางนาในฐานะที่เป็น แอดมินกลุ่มนะพี่น้องนะเอาเป็นแอดมินกลุ่มก็แล้วกัน ก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องและ ตอนนี้ช่องของเราก็มันก็เริ่มเริ่มอ่ะพี่น้องเอ้ยผู้ติดตามร้อยกว่าคนอ่ะตอนนี้เนี่ย แต่ไอ้เฟซบุ๊กอ่ะห้าพันแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณมากๆเด้อ โอ้ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจดีใจ วันนี้ถือโอกาสนี่มาดูเบ็ดก่อนเลยนี่ สามสิบหลังพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นยังไงนี่ รอลุ้นรอเชียร์พี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอเชียร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกทีมงาน เอ ท วี โซเซตกลางนาเด้อ ทุก
น้ำใหม่น้ำใหม่ๆเรากะว่าจะมีปลาเก่าจะมีไม่มีรอลุ้นด้วยกันครับ
เออ ทุกกำลังแรงใจทุกกำลังแรงเชียร์ทุกทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามล้วนเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราได้มีกำลังใจที่จะจัดทำคลิป ดีๆ แบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ อ่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อถือว่าหยวนๆกันไปบางครั้งก็มีสาระแหละบางครั้งก็ไม่มีสาระแหละ พี่น้องถ้าเกิดได้ ดูคลิปเก่าๆดูคลิปไอ้ปีที่แล้วมานะนี่โอ้ของแท้นู่นป่านู้นพี่น้องอุ้ยมืดมาอีกแล้วพี่น้องดู พายุเข้าหรือเปล่า พายุเข้าดิหนู กี่วัน
ถึงวันที่ยี่สิบห้า
ถึงวันที่ยี่สิบห้าไอ้ไอ้ลึกไหมลองลองเทียบที่ลองโอ้โหน่าจะประมาณสักยี่สิบเซน ยี่สิบได้ยี่สิบเซนได้ น้ำอ่ะพี่น้อง ตกมาวันเดียวใส่เบ็ด ของแท้อยู่ของแท้ของแท้ <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่าเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ใส่เบ็ดให้พี่น้องดูเด้อพี่น้องเด้อ กลางคืนไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เมื่อคืนนี้ไปไอจับอึ่งพี่น้องเอ้ยอึ่งมันคักมาเน่ แต่เด้อไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปฟาร์มแรงพี่น้อง ฟาร์มแรง เออ เดี๋ยวครอบจักรวาลพี่น้องเอ้ยไม่รู้จะได้หรือไม่ได้คอยรุ้นคอยเชียร์คอยติดตามด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละวิธีการหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้หรอก ไม่มีเมกนะไม่มีเมกขึ้นมาเลยนะไอ้พวกปลาพวกอะไรที่ว่าได้มานะมีได้ปลาปลาธรรมชาติดิ ไม่เคยไม่เคยไปเอาปลาตลาดมาแบบเกาะ
ธรรมชาติล้วนๆครับ
ล้วนๆเลย
ที่ใส่นี่ก็เวิร์บทูเดาครับ
ทูเดา
ไม่มีก็เดา
เมียมีเมียก็เดาเอาผมว่าเอาในนามีปลาแหละ ในนาก็ต้องมีข้าว ตอนนี้ในนามีข้าวแล้ว
ที่รู้ๆอ่ะเราได้ได้ใส่แล้ว
ได้ใส่
ด้วย
กิโลหนึ่งยัง
เนี่ย
ที่เดินมาเนี่ย
ได้ดู ได้กิโลแล้วเหรอ ดูสะพานสะพาน
นู่น จากนู่นจากนู่นจากนู่น เอาห้าร้อยเมตรอะไว้ สะพานนี้ปราบเซียนเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เซียนจริงอะ บอกเลย เปียก บางครั้งก็ย้อนแสงบางครั้งก็ไม่ย้อนแสงพี่น้อง เออ นั่นแหละ ตัวนี้สามหลังเนาะหนึ่ง สอง เอาสองพ่อแล้วมันใส่ได้แค่สองยุ้ย ใส่ตรงเออไอปลายผักบุ้ง ใกล้ๆเขาไอ้ กุ้งเขาเนี่ย <laughs>
ไปไหนก็เจอแต่คนหากิน
ไปไหนก็เจอแต่คนหากินโอ้คลิปเอทวีตอนเนี้ยช่วงนี้หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ ไอไอไอคำๆอ่ะก็มีปลาปลายแหละเดี๋ยวเดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวทำให้ ดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้ออย่าได้ดราม่าอย่าได้อะไรกันเลยพี่น้องเอ้ย บางคนดราม่านะโอ้ย
ทำนาไป
จริงๆ คลิปอ่ะไอ้ขำๆดูเพื่อคนบันเทิงน่ะ
ทำนาไปน่ะ
ไอ้
เขาน่ะทำนาเป็นไหม
ไอ้ไอ้ดูดูก็ดุยดูก็ดูก็ขอบคุณแหละที่ช่วยดูอ่ะขอบคุณแหละที่ได้ดูอ่ะ แต่ความคิดอ่ะคอมเมนต์อ่ะให้มันสร้างสรรค์อ่ะพี่น้องเอ้ย บางคนดราม่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหไอ้คนคนที่คนที่เป็นเจ้าของคลิปอ่ะอย่างพวกเราอ่ะ มันจิตใจอ่ะ คุณภาพจิตใจอ่ะพี่น้องเข้าใจเนาะเอา creator คนไหนอ่ะ ยูทูบเบอร์คนไหนอ่ะที่ว่า ช่องใหญ่ๆช่องดังๆอ่ะเขาก็อาจจะทำใจได้เขาต้องผ่านตรงนี้แหละผ่านจุดนี้มาทุกคนเลยผมว่านะเอา แต่ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละมีดราม่าเนาะว่าผมเนาะ โอ้ไปหาทำนาทำไร่ทำนาไปมาทำไร่สาระรู้รู้ อะไรวะทำไร่สาระ เขาทำให้ดูให้เด็กๆให้ เพื่อนๆได้ดูให้อะไรเขาได้ดูมีรอยยิ้มมีรอยหัวเราะอะไร คิดตามทำตามเด็กมันยังมีความคิดเลยไอ้ตัวคนโตอะไรแย่อยู่ โอ้ยังไงยังไงก็อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อฮะ โดนไหน นี่ของผมอยู่นี่ไม่ใช่ดิ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้เดี๋ยวมาดูด้วยกันพี่น้องเอ้ยอ่ะ ไปสวัสดีครับ